สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ เราจะมา ไขวิธีและก็ เช็คปั๊มน้ำนะครับ ในกรณีที่ปั๊มน้ำนั้น มันมีเสียงดังนะครับ เสียงดังยังไงเดี๋ยวเราไปลองเปิดดูครับ ถ้าเจอปัญหาใน เสียงปั๊มน้ำดังอย่างนี้ก็ สันนิษฐานได้เลยนะครับว่า เกิดจาก พัดลมแกนพัดลม ใบพัดหลวมนะครับ เดี๋ยวจะ เปิดฝาครอบออกมาดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีสกรูอยู่3ด้านนะครับ อยู่ข้างบนแล้วก็ซ้ายขวานะครับ อันนี้ ผมเปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ไขออกมานะครับ แกะออกมาเลยครับ นี่ฮะ ใบพัดตรงนี้มันหลวมนะครับ ก็ ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะหลวมหรือว่า สึกหรอนะครับ เนื่องจาก ใช้ระยะเวลานานนะครับ นี่ครับเนี่ยมันจะเสียงดังอย่างนี้ เพราะว่า มันหลวมนะครับ ต้องทำการซื้อมาเปลี่ยนใหม่ นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนลองดูนะครับ ว่า จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือไม่นะครับ เนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่าแกนกลางข้างในเนี่ยครับ มันจะมีรอย แบบว่ามันหลวมนะครับ โดยระยะเวลาในการใช้งานอาจจะนานนะครับ มันอาจจะสึกหรอนะครับเนี่ยตรงแกนตรงสกรู นะครับ ตรงสกรูข้างในนะครับ อาจจะหลวมนะครับ อาจจะสึกหรอแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับใบพัด ในขณะที่รอไปซื้ออะไหล่นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ทันนะครับ วันนี้อาจจะร้านอาจจะปิด ผมจะลองใช้เทปพันท่อ PVC นะครับ ลองพันกับแกนนี่ดู นี่ครับ ให้มันฟิกแน่นนะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะแก้ปัญหาได้ไหมนะครับ ผมพันเข้ากับแกนให้มัน แน่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองใส่ใบพัดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำดูนะครับ โอ้ สรุปว่าเป็นแกนหลวมนะครับ ท่านผู้ชมครับ ปัญหาเสียงนั้นหมดไปนะครับ ต้องเปลี่ยนใบพัดใหม่นะครับ เนี่ยแต่ว่าผมแก้ปัญหาด้วยการ เอาเทปพันท่อ PVC มาพันให้มันแน่นนะครับ พันแกนกลางนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งใช้ได้นะครับ เสียงไม่มีแล้วนะครับ เสียงหายไปแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะเอา มอเตอร์น้ำไปซ่อมที่ร้านให้เสียเงินเสียทองนะครับ เราก็มาเช็คอาการเบื้องต้นก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ